กราบขอโอกาสขอเมตตาปู่เจ้าค่ะ ลูกมาขอปริศนาโชคลาภให้กับกัลยาณมิตรเจ้าค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เจ้าค่ะ
พิจารณาให้ดี ไข่ไก่อยู่ในหอกอง ไข่ไก่อยู่ในหอกอง อืม ไข่ไก่อยู่ในหอกรอง อืม พิจารณาให้ดี ไข่ไก่อยู่ในหอกอง อืม ใครแปลได้แปลดี แปลได้แปลดี แปลให้แตกแยกให้ออก มันก็ถือกันตัว มันจะไปอย่างเอียง อืม โชคลาภ อืม แปลให้ได้แปลให้ดี โอ้วันนี้เสกของดีเลยวันนี้เนาะ
เจ้าค่ะ
ไฟดับเลย อาจจะมืดอาจจะเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัย ระบบขึ้นสัญญาณไม่ค่อยดี สวัสดีญาติโยม เอฟ ซี อ่า ทุกท่านทุกคนทุกช่องทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย อืม ได้รักษาสุขภาพด้วย อืม ให้ท่านทั้งหลายร่ำรวยร่ำรวยเด้อมั่งมีสีสุข อืม
สาธุเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ และก็อนุโมทนาบุญนะคะ กับผู้ที่บูชากระเป๋าไปนะคะ ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ ในการใช้เงินคล่องทำมาหาเงินได้คล่องตัวนะคะ ค่ะ เลขนำโชคนะคะ ก็จะแนะนำกระเป๋านะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่ากระเป๋ามีลักษณะยังไงนะคะเลขนำโชคก็จะขออนุญาตแนะนำนะคะว่า กระเป๋านะคะจะเป็นหนังเทียม แล้วก็มีมีมีข้างในเปิดออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช่องใส่บัตรนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ช่องด้วยกันนะคะ และปู่ท่านก็เมตตานะคะเจิมข้างในให้นะคะ เป็นคาถานะเมติเรียกทรัพย์นะคะ ก็จะมีช่องตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สองช่องด้วยกัน แล้วยังมีช่องใส่บัตรประจำตัวประชาชน ใบขับขี่นะคะ แล้วก็มีช่องข้างบนอีกนะคะ ถือว่าหลายช่อง ค่ะสำหรับความกว้างของบัตรนะคะ อันนี้เป็นขนาดของใบขับขี่นะคะใบขับขี่ใส่ได้ไหมนะคะ ใบขับขี่ก็ใส่ได้นะคะ เอ ที เอ็ม ใส่ได้ไหม เอ ที เอ็ม ก็ใส่ได้นะคะ นี่นะคะใส่ได้สบายเลยหรือว่าจะใส่ด้านข้างนี้ก็ได้นะคะ ก็ใส่ได้สบายค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องการใส่นะคะ แล้วถามว่า ข้างใน อันนี้ปิดไว้ก่อนนะคะ แล้วถามว่าข้างในเนี่ยด้านหน้าปู่ก็จะเจิมให้นะคะแล้วถามว่าข้างในใส่อะไรได้บ้าง ค่ะสำหรับข้างในกระเป๋านะคะสำหรับข้างในกระเป๋านะขออนุญาตนะคะ ก็ ก็จะเป็นซิปแบบนี้นะคะ อันนี้หลังจากให้ดูด้านนี้เนาะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมีสายคล้องมือนะคะ กระเป๋าเล็กนะคะก็จะ มีแม่นางกวักให้นะคะ ซึ่งเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ากระเป๋านะคะทำมาหากินคล่องเนาะ ถามว่ากว้างเท่าไหร่ มี เอฟ ซี ถามมาว่าใส่มือถือได้ไหมอันนี้มือถืออันนี้กว้างเท่าไหร่นะ อันนี้เป็น Oppo เอ ห้าเก้า นะคะใหญ่มากอันนี้มือของเลขนำโชคนะ มันยาวกว่ามือเลขนำโชคนะคะ ใหญ่มาก เอาจริงๆก็เหมือนสิบห้าเซนน่ะตรงเนี้ย ใส่ได้ค่ะใส่ได้สบายเลย นะคะรูดซิปพกได้ ถามว่าใส่ใส่ธนบัตรอะไร อันนี้แบงค์ห้าร้อย แบงค์ร้อยนะคะอันนี้เป็นแบงค์แบงค์ แบงค์ใหญ่ๆเลยนะคะ เลขนำโชคจะใส่ให้ดูนะ เนี่ย ใส่ได้สบายค่ะ ใส่ได้เยอะเลย นะคะหาให้มาใส่ให้มันเต็มนะคะจะได้ปังๆนะคะ สบายค่ะพกพาสบาย ค่ะอันนี้สายคล้องมือ ใส่เนี่ยนะคะ ก็จะมีรูตรงนี้ ค่ะสำหรับสายคล้องมือนะคะสายคล้องมือเนาะ จะบอกวิธีใช้นะคะ ก็เปิดกระเป๋าออกก่อนนะคะเห็นไหมก็จะมีรูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกเนาะกดเอาไว้ โอเคนะคะอันนี้ใส่ได้แล้วนะคะก็จะปิดไว้ปกติ ไปตะลงตลาดนะคะ เนี่ย นะคะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะก็มีทั้งหมดด้วยกันห้าสี สีน้ำตาล สีเขียว สีแดง สีดำ สีน้ำเงินครามนะคะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปแล้วก็จะบูชากระเป๋าไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยๆกันนะคะ คลิปนี้เลขนำโชค ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ